ทุกคนครับเชื่อหรือไม่ครับขนุนยืนต้นตายมีการซื้อขายกันเป็นหลักล้านเลยทีเดียวทำไมมันเป็นแบบนั้นเดี๋ยวพาไปดูครับมีผู้ใช้บัญชี TikTok ที่ชื่อนี้นะครับทุกคนได้โพสต์คลิปวิดีโอหลังเขาไปเจอขนุนตายพรายหรือว่าขนุนยืนต้นตายแล้วก็มีคนบอกว่าสามารถขายได้ในราคาหลักล้านบาทโอ้โหเธอเล่าบอกว่าไปดูคอนเทนต์ใน TikTok มานะบอกว่าขนุนเนี่ยยืนต้นตายหรือว่าขนุนตายพรายขายได้ต้นละล้านก็เพิ่งรู้ว่าแถวบ้านนะมีต้นนึงไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่ก็ไปศึกษามาบอกว่ามันยากมากเลยนะที่ขนุนจะยืนต้นตายเนี่ยและเขาก็เชื่อกันว่าสามารถนำไปเป็นวัตถุมงคลได้นะครับทุกคนหลังลงคลิปนี้ไปได้ไม่นานนะครับก็มีคนติดต่อมาเสนอราคา สี่พัน บาทเลยนะครับเธอก็เลยไปสอบถามคนที่ลงขายว่าต้นขนุนขายได้หลักล้านเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับไอ้ที่ขายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ยเพราะว่าเขาแปรรูปเป็นพระแกะสลักหรือว่าเครื่องดนตรีไทยราคาที่รับซื้อสูงก็เพราะว่าต้นขนุนยากที่จะตายพรายเออนะครับใครอยากลองก็ไปถามไปตามโรงงานปั้นพระต่างๆดูนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยคนเขาบอกว่าที่บ้านเธอเนี่ยจะทิ้งนะครับแต่พี่เนี่ยก็เอาเลื่อยไฟฟ้าไปตัดจู่ๆเครื่องก็ดับไปเฉยๆโอ้โหทีนี้ก็เลยเชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของต้นขนุนตายพรายนะครับคนคนนี้เนี่ยเธอเล่าอีกนะครับว่ามีคนสองคนเนี่ยมาขอติดต่อซื้อสิบล้านบาทโอ้โหแต่ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะและเขาก็ยังทักแชทมาบอกว่าตอนโอนเงินเนี่ยโอนให้ห้าล้านก่อนได้เลยพร้อมกับส่งลิงก์มาให้กดเข้าไปดูแต่เธอก็ไม่ได้กดนะเพราะว่าไม่รู้ว่าอำเล่นหรืออะไรก่อนที่จะส่งข้อความไปหาแล้วเขาก็ไม่ตอบรายแรกที่ขอซื้อ สี่พัน ก็หายไปแล้วอ่านะครับหลังโพสต์คลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลยคนก็บอกว่าจริงๆแล้วก็คือขนุนคือไม้มงคลนะครับใช้ทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังแต่ก็ต้องเป็นต้นที่ตายพรายเองนะครับและก็ไม่มีลูกซึ่งหายากมากๆนะครับคนเขาก็บอกอีกว่ามันขายจริงเหรอมันขายได้จริงเหรอนะครับแต่ก็ต้องแปรรูปอีกว่าเป็นเครื่องดนตรีของขลังอะไรต่างๆนานานี่นะครับขายได้ทั้งสามต้น สามพัน ก็บุญแล้วเออมีคนมาคอมเมนต์แบบนี้เหมือนกันทุกคนคิดว่ายังไงครับที่บ้านใครปลูกขนุนไม่มีลูกบ้างมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับหรือว่ามีใครมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ต้นขนุนตายพรายเนี่ยเป็นไม้มงคลไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วมีความเชื่อมีอิทธิฤทธิ์อย่างไรบ้างมาคอมเมนต์ให้ฟังกันหน่อยนะครับ